สวัสดีค่ะพบกับช่อง Boss Bam ค้าขายแบบบ้านๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนทำข้าวเหนียวทุเรียนนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพาทำแบบบ้านๆนะคะ ไม่ได้ขัดข้าวอะไรนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของข้าวเหนียวมูนกันก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นข้าวที่นึ่งสุกแล้วนะคะแม่หน่อยใช้ข้าวสาร 1,400 กรัมนะคะ นึ่งออกมาแล้วก็จะได้ประมาณ 2,000 กรัมค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะแม่หน่อยก็จะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ใส่กะทิลงไปในหม้อค่ะ จะใส่อะไรก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำดื่มนะคะ ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือค่ะ จากนั้นให้ใช้ไม้พายหรือให้ใช้ทัพพีนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะตั้งไฟเลยก็ได้นะคะ น้ำตาลจะได้ละลายเร็วนะคะ เมื่อส่วนผสมละลายดีนะคะ ให้เพื่อนๆทำการชิมส่วนผสมก่อนนะคะ ว่าชอบรสชาติประมาณนี้หรือเปล่านะคะ รสชาติที่แม่หน่อยพาทำก็จะมีรสชาติออกหวานมันและก็เค็มนิดๆค่ะ เมื่อเราได้รสชาติที่พอใจแล้วนะคะ ให้ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่หน่อยก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปแล้วนะคะ ก็จะทำการขยี้ข้าวให้แตก และก็เข้ากันกับน้ำกะทิดีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่หน่อยจะเอาไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนอ่อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่หน่อยก็นำข้าวเหนียวมามูนแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะแม่หน่อยก็จะกวนไปเรื่อยๆพอไม่ให้ติดก้นหม้อนะคะเพื่อนๆ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำกะทิกับข้าวจะพอคลุกคลิกนะคะ ก็คือเป็นอันใช้ได้นะคะ สาเหตุที่เอามากวนแบบนี้นะคะ เพื่อให้น้ำกะทิสุกนะคะ จะได้ไม่เสียง่ายค่ะ และรสชาติก็จะเข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ เมื่อข้าวเหนียวมูนมีลักษณะแบบนี้ก็คือใช้ได้นะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆปิดแก๊สได้เลยนะคะ เอาฝาปิดไว้นะคะ พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำราดกันค่ะ ต่อไปเรามาทำน้ำราดกันนะคะเพื่อนๆ ใส่กะทิลงไปนะคะ แม่เปลี่ยนหม้อก่อนนะคะ หม้อน้อยเกิน ต่อไปนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำดื่มนะคะ น้ำอันนี้เอาไว้ใส่แป้ง ข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไป ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สำหรับน้ำตัวนี้นะคะแม่ขอวกมานิดนึงนะคะ เราแบ่งออกมาเลยนะคะ แบ่งเท่าไหร่ก็ได้นะคะ จากอัตราส่วนของน้ำที่แม่หน่อยแปะไว้ให้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อเอามาผสมแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆคนส่วนผสมนะคะ พอเข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่เนื้อทุเรียนลงไปนะคะ เนื้อทุเรียนนี้ใส่ตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะ ให้นำ หม้อนะคะไปตั้งไฟ ปานกลางค่อนอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะ เวลาเพื่อนๆ กวนนะคะ ให้ใช้ทัพพีนะคะ บี้บี้เนื้อทุเรียนไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำที่ละลายแป้งข้าวโพดลงไปนะคะ จากนั้นก็ดับเตายกลงได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะให้ดูความข้นนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใส่แป้ง 20 กรัม ความข้นก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ สาเหตุที่แม่หน่อยใส่แป้งนะคะ เพราะว่า ต้องการให้น้ำราดเกาะกับข้าวเหนียวนะคะ เวลาลูกค้าเอาไปราดนะคะเพื่อนๆ น้ำราดก็จะเกาะกับข้าวเหนียวดีนะคะ เวลาทานก็รสชาติก็จะเข้มข้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใส่แป้งก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ความชอบนะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะพักน้ำราดให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำราดเย็นลงนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆมาตักข้าวเหนียวมูนไว้รอเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แม่หน่อยใช้กล่อง TC05 นะคะเพื่อนๆ แม่หน่อยจะชั่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 130 ถึง 140 กรัมนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ ถ้าอยู่ระหว่าง 130 ถึง 140 แม่หน่อยก็คือเอาเลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นแม่หน่อยก็จะมาแต่ง ตกแต่งข้าวนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจะได้เหมือนดูเยอะๆเดี๋ยวแม่หน่อยจะทำต่อจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้แม่หน่อยก็เตรียมข้าวเหนียวมูนใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตักน้ำราดกันนะคะเพื่อนๆอุปกรณ์ที่แม่หน่อยใช้นะคะก็จะมีกลวยแบบนี้นะคะ ถุงที่ใช้เป็นถุงขนาด 3x5 ค่ะ เพื่อนๆแล้วก็มีหนังยาง และก็ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะเอาไว้ดันเนื้อทุเรียนนะคะเวลาเนื้อทุเรียนเขาไม่ลงไปนะคะ ตักน้ำราดประมาณ 100 ถึง 110 กรัมค่ะจากนั้นก็เท ใช้หนังยางรัดนะคะ นี่ค่ะใช้นิ้วก้อยนะคะ เกี่ยวไว้ด้านหนึ่งนะคะ หมุนหมุนหมุน แล้วก็เอามาใส่ด้านนี้แล้วก็มาใส่ด้านนี้ ก็คือจบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เวลาขายนะคะแม่หน่อยก็จะวางแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเต็มกล่องพอดีนะคะ จากนั้นก็เย็บทั้ง3มุมเลยนะคะเพื่อนๆเมื่อแม็กเสร็จก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะถ้ามีโลโก้ของร้านนะคะก็ติดโลโก้ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าไม่มีก็คือไม่เป็นไรนะคะเราก็ขายแบบนี้ไปเลยค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวทุเรียนของแม่หน่อยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆทำได้ทั้งหมด 23 กล่องนะคะ สำหรับการคำนวณต้นทุนกำไรนะคะ ก็จะมีข้าวสารนะคะ35 บาทเกลือ 24 สตางค์น้ำตาล 15.29 กะทิ 116.90 แป้งมัน 2 บาทเนื้อทุเรียน 320 กล่องแม่หน่อยใช้ TC05 นะคะ และก็สติกเกอร์แม่หน่อยสั่งมาตกดวงละ 23 สตางค์ค่ะ ค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่าลูกแม็กแม่หน่อยก็จะตีรวมไปเป็น 30 บาทเลยนะคะ และก็มีแม่หน่อยมีค่าน้ำมันรถไปส่งลูกค้าด้วยนะคะเพราะว่าแม่หน่อย โพสต์ขาย ทาง Facebook นะคะ ทำเสร็จก็คือเอาไปส่งลูกค้าเลยนะคะก็จะตีค่าน้ำมันรถไปประมาณ30 บาทนะคะเพราะว่าระยะทางไม่ไกลนะคะเพื่อนๆต้นทุนรวมออกมาแล้วก็จะอยู่ที่ 13.47 บาทแม่หน่อยก็จะปัดเป็น 600 บาทเลยนะคะ 1 สูตรแม่หน่อยทำได้ 23 กล่องนะคะ ขายกล่องละ 50 บาทค่ะ ก็จะรวมเป็นเงิน 1,150 บาท หักต้นทุน 600 บาท กำไร 550 บาทค่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกำไรก็จะขึ้นอยู่กับค่าทุเรียนด้วยนะคะ ถ้าเราซื้อทุเรียนมาแพงหรือว่าเราซื้อลูกนั้นมาแล้วมันได้แต่เปลือกนะคะ เปลือกมันหนักกว่าเนื้อ ได้เนื้อไม่เยอะเราก็ต้องซื้อจำนวนกิโลเพิ่มขึ้นนะคะ แต่วันนี้พอดีแม่หน่อยโชคดีนะคะ ได้แบบเปลือกบางมากๆ แล้วก็ได้เนื้อสวยมากๆค่ะ ก็เลยใช้ทุเรียนแค่2 กิโลก็คือพอดีนะคะ ต้นทุนต่อกล่องจะอยู่ที่ 26 บาท กำไรต่อกล่องจะอยู่ที่ 24 บาทค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หน่อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ